คราวนี้เราจะทำ โบนะคะเรียกมันโบหรือผ้าอะไรดีอ่ะ เรียกมันโบเนาะโบคล้องคอก็แล้วกันนะผ้าพันคอ คราวนี้ปก ที่เราจะเอามาสอดใส่ ในปกนะ ที่เราทำปกไปอ่ะที่เราผ่าไว้เมื่อกี้เนาะ ตรงนี้ อันนี้เราจะตัดออกต่อไหล่นะต่อไหล่แล้วก็เราก็จะสอด โบเข้าไปตรงเนี้ยความกว้างตรงเนี้ย3 เซนครึ่งเนาะ เราก็จะทำโบ เท่ากับ3 เซนครึ่งคูณด้วย3นะคะความกว้างก็3 3 3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งแล้วก็3 เซนครึ่งนะคะ ก็จะกว้าง โดยประมาณนั้นนะคะความกว้างคูณด้วย3นะคะ1 2 3นะ12 นิ้ว4 นิ้วครึ่ง12 เซน ประมาณ12 เซนนะคะ ทีนี้แม่หมองก็จะทำ กว้าง ทำกว้าง12 เซน ขีดไปค่ะ12 เซนนะคะแล้วก็ตีบานออกไปความยาวนะคะ อันนี้ไซส์ L เราจะทำยาวสัก38ตัวสีกรมท่ามันไซส์ S ทำ36อันนี้เราทำสัก38สัก38เนาะ ทีนี้ แม่หม่องจะอันเนี้ย38นะ ตีตรงไปจากสันทบนะคะทีนี้แม่หม่อง จะให้ส่วนที่ เป็นตะเข็บเนี้ยยาว เวลาพับ ตรงสันทบมันก็จะแบบยึกยือหน่อยหนึ่งเนาะ ตีลงไปอีก2 นิ้วครึ่งนะคะความกว้างตรงนี้ทำสัก เท่าไหร่ดี13 นิ้วก็แล้วกัน13 นิ้ว14 นิ้วได้แล้วทีนี้เราก็ตีเอียงมานี่เลยนะ โอ้ ปาบ ตีเอียงขึ้นไป นี่นะโอ้แหลมไป2 นิ้วครึ่งเอาขึ้นอีก อันนี้1 นิ้ว2 นิ้ว 2 นิ้วแล้วกัน โอเค มันดูแหลมแหลม ไม่ได้มาตรฐาน ISO เสร็จแล้วเราก็เผื่อพับนะเผื่อเย็บ1 เซนเลย เผื่อเย็บโลด1 เซน แล้วเราก็ตัดเท่ากระดาษเลย ตัดเท่ากระดาษแล้ว ถ้าไม่อยากเปลืองกระดาษเราก็ทำไม่ต้องสันทบนะแม่หมองเนี้ยทำให้ดูว่ามันเป็นผ้าสันทบนะถ้าทำเป็นกระดาษแพทเทิร์นทำแค่ชิ้นเดียวก็ได้ไม่อยากเปลืองกระดาษ ถ้าไม่กลัวเปลืองกระดาษก็ทำ สันทบเนี่ยแหละ ทีนี้เกณฑ์ผ้านะเดี๋ยวเราบอกเกณฑ์ผ้าด้วย อันนี้เราก็เผื่อเย็บ เซนครึ่ง แล้วทีนี้อันนี้เราก็จะพับแบบนี้นะ มันก็จะ หายไปแหละ ตอนเราทำอ่ะเราก็พับเราก็ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเราทำขายเราขึ้นตัวอย่างตัวหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วเราก็ปรับแพทเทิร์น ว่าระดับความเอียงของตัวนี้มันจะไม่เท่ากัน ในแต่ละชิ้น เนาะถ้าทำ15 นิ้วมันก็จะเอียงถ้าทำ14 นิ้วมันก็จะเอียงน้อยถ้าอย่างนี้ จะเอียงมากนะ ก็ดูถ้ามันเอียงเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันแบบนี้ เดี๋ยวพอมันเป็นผ้าไปจับดูทีนึงแล้วก็มาแก้แพทเทิร์นเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้ว แบบนี้ พับออกแบบนี้ นะ เอาเสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วนะทีนี้วางเกณฑ์ผ้าสามารถวางได้ทั้งเกณฑ์ผ้าตรงและเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะอันนี้เรา เฉลียงเต็มที่ก็ได้ไม่เต็มที่ก็ได้ แล้วแต่เลย ถ้าวางเกณฑ์ผ้าตรงก็จะเหมือนตัวสีกรมท่า ถ้าวางเกณฑ์เฉลียงก็จะเหมือนตัวในรูปหน้าปกที่แม่หมองทำให้ดูเนาะอันนั้นเฉลียงไม่เต็มที่นะ ถ้าเฉลียงเต็มที่มันก็จะอยู่ที่45 องศาใช่ปะ แต่อันนั้นน่ะ แม่หม่องไม่ได้เอียงเต็มที่แต่มันจะเย็บยากหน่อยถ้าเอียง45องศาก็จะเย็บง่ายแต่ว่าจะเปลืองผ้าเนาะ แต่ผ้ามันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะใช้เป็นเกณฑ์ผ้าตรงก็สวยแล้วก็สวยดี แต่ตอนพันคออ่ะมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนผ้าเฉลียงนะ เอาเป็นว่า ตามกฎแห่งธรรมชาติ ตัวนี้ให้ทำเกรนเฉลียงก็แล้วกัน เนาะ อันนี้เกรนผ้าตรง อันนี้เกรนผ้าเฉลียง นี่แหละ เสร็จแล้ว อีโบอีเบบ๊ายบาย